สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา สิบนาฬิกาค่ะ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรมุกดาหารจับกุมสองคนลาวลักลอบนำเงินตราจำนวน ยี่สิบหก ล้านบาทออกนอกประเทศค่ะ เจ้าหน้าที่ศุลกากรทหารตำรวจมุกดาหารร่วมกันแถลงข่าวจับกุมนายบรรลือศักดิ์ศรีภักดีและนายสันติชัยจันโทสองชาวลาวจากแขวงสวรรณเขตที่ลักลอบขนเงินไทยออกนอกประเทศโดยเมื่อคืนนี้ทั้งสองคนได้ขับรถกระบะเพื่อที่จะผ่านแดนไปยังฝั่งลาวแต่ท่าทางมีพิรุธเจ้าหน้าที่ศุลกากรจึงขอตรวจค้นภายในรถพบกล่องกระดาษสามกล่องภายในบรรจุธนบัตรไทยจำนวน หนึ่งพัน บาท ยี่สิบหก มัดรวมเป็นเงิน ยี่สิบหก ล้านบาทจากการสอบสวนแม้ว่าผู้ต้องหาจะยินยอมยกเงินทั้งหมดตกให้เป็นของแผ่นดินแต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีฐานลักลอบนำเงินตราออกนอกประเทศเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ ยูเซนโบนักวิ่งเจ้าของสถิติโลกเข้าเส้นชัยคนแรกในการวิ่ง สองร้อย เมตรที่ประเทศเช็กค่ะ กรีฑาโกลเด้นสปายที่ออสตราวาท่ามกลางอากาศหนาวและมีฝนตกแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการวิ่ง สองร้อย เมตรชายซึ่งแชมป์ในการวิ่ง สองร้อย เมตรชายนั้นตกเป็นของยูเซนโบลมกรดจากจาเมกาเจ้าของ หก เหรียญทองโอลิมปิกเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกทำเวลาไป ยี่สิบ นาที สิบสาม วินาทีถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ของโบแต่ก็ไม่ทำลายสถิติโลกของตนเองที่ทำไว้ในเวลา สิบเก้า นาที สิบเก้า วินาทีในปี สองพันเก้า ส่วนอีเซียยังจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นอันดับสองทำเวลาไป ยี่สิบ นาที สามสิบห้า วินาทีส่วนวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายอาซาฟาพาวจากจาเมกาเช่นกันวิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกทำเวลาไป สิบ นาที สี่ วินาทีอันดับที่สองเป็นอีเซียยังจากสหรัฐอเมริกาทำเวลาไป สิบ นาที สิบสาม วินาทีอันดับที่สามตกเป็นของริชาร์ดคิวตี้ของสหราชอาณาจักร ในการแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตรหญิงชาลอนดาวิลเลียมของสหรัฐอเมริกาได้ที่หนึ่งทำเวลาไป ยี่สิบสาม นาที สิบเอ็ด วินาทีรองแชมป์ตกเป็นของคอรอนสจวตจากจาเมกาทำเวลาไป ยี่สิบสาม นาที สี่สิบสาม วินาทีและในอันดับที่สามเบียงกาวิลเลียมจากสหราชอาณาจักรค่ะ เจ้าภาพกรุงวอร์ซอจัดพร้อมจัดแข่งขันยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศในคืนนี้ค่ะระหว่างแชมป์เก่าเซบียาพบกับดานิโปร ฝ่ายดูแลสนาม National Stadium ที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ได้ดูแลความพร้อมด้านต่างๆทั้งในสนามและบริเวณรอบๆเพื่อเตรียมใช้เป็นเจ้าภาพจัดยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศในคืนนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีระหว่างแชมป์เก่าเซบียาจากสเปนพบกับดานิโปรจากยูเครนที่เอาชนะนาโปลีจากอิตาลีในรอบรองชนะเลิศด้วยด้วยประตูรวม สองต่อหนึ่งทั้งนี้ National Stadium นั้นมีความจุ ห้ หมื่นหกพัน คน หลังคาสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ และเคยจัดการแข่งขันชิงชัยฟุตบอลหลายรายการ ชิงแชมป์ในแห่งชาติยุโรปในปี สองพันสิบสอง มาแล้ว ซึ่งโปแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วมกับยูเครนค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีค่ะ
สอดส่องการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใสและเป็นธรรม เสนอแนะให้การบริหารราชการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในหน่วยงานของรัฐ โอกาสครั้งสำคัญของภาคประชาชนที่จะได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ให้เกิดความโปร่งใส คุ้มค่า และสร้างความมั่นคง ให้กับประเทศชาติอย่างยั่งยืน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
ทุกคนจึงสามารถฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจได้ เพราะธรรมะที่ทรงแสดงก็คือตัวธรรมดา ที่เป็นความจริง และ ก็เป็นธรรมดาและความจริง ที่กายใจนี้ ของตนเอง